สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเช้าวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีความเคลื่อนไหวจากคุณเปลวสีเงินครับเขียนบทความชื่อเรื่องว่าสามปอมากกว่านี้ได้ไหมลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับ รายละเอียดบอกว่าการเมืองเรื่องพรรคนี่ผมดูเหมือนไม่ได้แตะมานานวันนี้เอาซะหน่อยเป็นไงปลากระป๋องก็ต้องปุ้มปุ้ยหรือไม่ก็สามแม่ครัวชัวร์ที่สุด ส่วนรัฐบาลเขาว่าต้องสามปอถึงจะชัวร์ปึกแต่ตอนนี้เข้าปีที่หกที่เจ็ดแล้วยังจะชัวร์ปึกด้วยคุณภาพของเดิมหรือไม่ผมไม่รู้สายสนกลในเขาหรอกรู้แต่ว่าการเมืองไทยนั้นต่อให้เทวดามาเป็นนายกแต่ถ้าอยู่นานถึง หกเจ็ด ปีขึ้นไปก็หนีธรรมชาติการเมืองไปได้ยาก คือเบื่อของเก่าอยากลองของใหม่มันจะเป็นโรคระบาดในระบอบประชาธิปไตยระบบเลือกตั้งเกิดขึ้นทันทีฉะนั้นจึงเห็นกฎหมายแทบทุกประเทศจะกำหนดให้นายกหรือประธานาธิบดีในระบบเลือกตั้งอยู่ได้ไม่เกินสองสมัยคือแปดปีแล้วก็ต้องเว้นวรรคสำหรับน้องอังเกลาแมร์เคิลนายกเยอรมนีที่อยู่ยาวเป็นหนวดฤาษีต่อเนื่องถึงสิบหกปีนั้นยกให้เธอคน แต่ที่รากงอกได้นั้นก็รู้ไว้เหอะเธอต้องแลกกับการรากเลือดเพื่อชาติไม่รู้กี่รอบย้อนมาดูรัฐบาลสามปอพูดกันตามรัฐธรรมนูญจะครบปีที่สามในเดือนพฤษภามิถุนาหกห้าแต่ฝ่ายค้านตีขลุมว่าจะครบแปดปีเป็นนายกต่อไม่ได้แล้วก็นับแบบฝนไล่ช้างสู้สู้สู้ไปงั้นก็เอาสี่ปีสมัยคสช.ซึ่งนอกรัฐธรรมนูญมาทึกทักนับอายุนายกนอกสมรสร่วมกับนายกปัจจุบันในสมรสเลือกตั้งแล้วโมเมสรุปกลางปีหกห้าประยุทธ์จะต้อง เอ็กซ์ไพร์ นั้นมันไม่ส่ออาการกลัวประยุทธ์ในสนามเลือกตั้งชนิดขี้เยี่ยวแตกราดขาตัวเองไปหน่อยหรือเอากันตรงๆตามรัฐธรรมนูญพลเอกประยุทธ์มีสิทธิ์เป็นนายกได้อีกสมัยคือเลือกตั้งได้อีกรอบจึงจะครบแปดปีแต่ก็นั่นแหละพอเข้าใจได้คนอยากนะพอมันหน้ามืดขึ้นมาทำได้ทุกอย่างไม่เขินไม่อายใครทั้งนั้นบวกกับธรรมชาติสังคมมนุษย์ไม่ชอบอะไรที่จำเจต่อให้คนนั้นดีขนาดไหนถ้านานเกินแปดปีขึ้นไปต่อให้เป็นผัวเมียด้วยเอ้าอาการเบื่อเบื่ออยากอยากยากหนีพ้นฉะนั้นผมดูแล้วที่นายกบอกรัฐบาลจะอยู่ครบเทอมถึงปีหกหกถ้าการเมืองไม่มีอุบัติเหตุนั้นก็เชื่อท่านเถอะเพราะถ้าบ้านเมืองสงบมันก็ไม่จำเป็นต้องมีท่านในตำแหน่งนายกก็ได้จริงไหม เผลอๆครบเทอมแล้วท่าน bye bye ไปเลยก็เป็นได้ฉะนั้นไม่ต้องไปไล่ท่านไม่ต้องจ้างคนไปไล่ตามหรือว่าไล่ถามว่าเมื่อไหร่จะออกถ้าอยากให้ สนามเลือกตั้งไม่มีก้างขวางคือที่ชื่อประยุทธ์ละผมแนะนำให้ฝ่ายค้านฝ่ายแค้นนั่งเกาหิดในร่มผ้าเฉยๆเถอะอย่าเที่ยวหลอกเด็กให้ลงถนนแล้วการเมืองสถุนกระทอกสมทบในสภาปั่นทวิตเขียนข้อความหยาบช้าต่อสถาบันอย่างทุกวันนี้ให้การเมืองการบ้านคืนสงบชาวบ้านชาวช่องเขาได้ทำมาหากินกัน ปี หกห้า การเป็นเจ้าภาพประชุมเอเปกที่ผู้นำระดับโลกมารวมตัวอยู่ที่ไทยผ่านพ้นไปแล้วภารกิจพึงทำเพื่อชาติสำหรับนายกประยุทธ์บรรลุตามเจตนารมณ์ท่านแล้วนายกประยุทธ์ไม่ใช่คนที่ไม่รู้จักคำว่าพอเท่าๆกับนายกประยุทธ์ไม่ใช่คนยอมแพ้กับการท้าทายท่านไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นนักการเมืองหากแต่การเมืองทำให้ท่านต้องเข้ามาเพื่อพิทักษ์บ้านรักษาเมืองผมสังเกตลมหายใจท่านหายใจเข้าก็เลิกหนอหายใจออกก็ไม่เอาแล้วหนอแต่เพราะยังถูกท้าทายในภารกิจนั่นชนิดมีบ้านเมืองและสถาบันเป็นเดิมพันท่านจึงต้องหายใจเข้ากูต้องอยู่หนอและหายใจออกกูยังเลิกไม่ได้หนอเพราะพวกมึงยังไม่เลิกล่มชาติล้มสถาบันทั้งที่ลับและในที่แจ้งนั่นแหละหนอแปดปีขึ้นไปน่ะอย่าว่าแต่ธรรมชาติชาวบ้านจะเบื่อเลยตัวประยุทธ์เองแม้แต่เราเองก็เถอะการอยู่ในสภาพนั้นจำเจก็เบื่อเหมือนกันหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบทางจิตสำนึกกับหน้าที่ด้วยละโมบทางจิตสำนึกนี่แหละต่างหากคือคำตอบของการอยู่แม้วันเดียวก็มากเกินไปแล้วและแปดปีสิบหกปีก็น้อยเกินไปแล้วย้อนกลับไปพูดถึงภาพที่น้องพี่น้องสามปอป้อมประยุทธ์ป๊อกยืนกอดพุงถือแขนกันวันก่อนก็เข้าใจปล่อยภาพออกมาเจตนาสื่อให้รู้ว่าสามปอนั้นแน่นปึกและในความแน่นปึกของสามปอต้องการให้มั่นใจว่ารัฐบาลยังแน่นปึกต่อไปไม่มีการยุบสภาพรรคพลังประชารัฐน่ะแน่นปึกด้วยหรือไม่ก็ตอบยากนะเรื่องพรรคสำหรับสามปอมันเป็นสามหนุ่มสามมุมอยู่นะคือมีปอป้อมคนเดียวสังกัดพรรคปอประยุทธ์นายกรับเชิญไม่ยุ่งในพรรคไม่ได้ส่วนปอป๊อกถือเป็นคนนอกวงแขนพรรคเสียด้วยซ้ำฉะนั้นในความเห็นผมสามปอรักกันไม่ใช่คำตอบพลังประชารัฐพรรคแกนรัฐบาลรักกัน ทั้งไม่ใช่คำตอบว่าสามปอเหนียวหนึบหมายถึงรัฐบาลผสมวันนี้ผมผนึกแน่นชนิดเข้าเนื้อเพราะอะไรนะหรือเพราะรัฐบาลประยุทธ์เป็นรัฐบาลอยู่ได้ถึงวันนี้นอกจากพลังประชารัฐแล้วยังมีภูมิใจไทยมีประชาธิปัตย์มีชาติไทยพัฒนามีพลังท้องถิ่นไทยมีรวมพลังประชาชาติไทยมีชาติพัฒนาและอีกร่วมสิบพรรคหมายความว่าแต่ละพรรคเป็นแขนงไผ่แต่ละแขนงมามัดรวมกันด้วยใจเป็นไผ่กอใหญ่ในชื่อรัฐบาลประยุทธ์และในรัฐบาลยี่สิบพรรคนี้จนเข้าถึงปีที่สามของความเป็นรัฐบาลผสมแล้วเห็นมีแต่สามปอเท่านั้นแล้วจุรินทร์ไปไหนอนุทินไปไหนวราวุธไปไหนอเนกไปไหนชอชัชวาลไปไหนสสุวัฒน์ไปไหนจากภาพพี่น้องสามปอกินข้าวกินขนมกันสามคนวานซืนสามพี่น้องชื่นมื่นผมก็ชื่นใจแต่ชาวบ้านจะตั้ง ชื่นใจและอุ่นใจกว่านี้ถ้าให้เห็นประชุมครม.แล้วนายกเชิญแต่ละรัฐมนตรีมานั่งกินข้าวกินปลาพูดคุยกันพร้อมหน้ากันบ้างสังคมไทยการกินข้าวร่วมวงคือสามัคคีรวมญาติท่านนายกลองดูสิครับแล้วท่านจะรู้ว่าแกงถ้วยเดียวแย่งกันกินสามสิบหกคนมันอร่อยมีรสชาติประทับจิตผูกใจยิ่งกว่ามีความหมายกว่ากินกันแค่สามคนหรือเชิญแต่ละหัวหน้าพรรคเวียนกันไปตั้งแต่พรรคใหญ่จนถึงพรรคเล็กอย่างคุณจุรินทร์คุณอนุทินคุณวราวุธคุณชัชวาลขยายโต๊ะจากสามคนครั้งละห้าคนสิบคนได้ยินนายกพูดวันก่อนตอนนี้ผมเป็นนักการเมืองแล้วเมื่อเป็นนักการเมืองก็ลองลดธรรมเนียมทหารเข้าโหมดธรรมเนียมการเมืองกับนักการเมืองด้วยกันบ้างแล้วท่านจะได้สัมผัสความรู้สึกใหม่ว่าอย่าว่าแต่บัตรเลือกตั้งสองใบเลยต่อให้บัตรสิบใบก็สบายมากครับก็หวังว่าต่อไปคงได้เห็นภาพรัฐบาล บ้านเกิดเมืองนอนรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคล้อมวงกินข้าวกับนายกบ้างนะคนไทยน่ะคำทักทายแรกที่มัดใจชาวโลกคือมากินข้าวกินปลากันก่อนนี่แหละอย่าลืมนี่เป็นบทความที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้เนี่ยครับในเช้าของวันที่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ลองเอาคิดไปคิดไปทำนะครับในสิ่งที่ทางด้านคุณเปลวสีเงินนั้นแนะนำนายกรัฐมนตรีว่าการล้อมวงกินข้าวกับพรรคร่วมรัฐบาลนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีโดยเฉพาะบรรดาคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็กินกันร่วมกันนะครับพูดคุยปรึกษาหารือซึ่งปัญหาที่ร่วมกันฝ่าฟันกันมาและจะต้องฝ่าฟันกันไปในอนาคต นำไปสู่การเลือกตั้งครั้งหน้าเรื่องของบัตรเลือกตั้งไม่ใช่เหตุผลสำคัญแต่เรื่องของใจที่ผูกกันในรัฐบาลนั่นแหละเป็นสิ่งที่น่าคิดน่าสนใจนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งหน้านั้นเนี่ยพลังประชารัฐนั้นยังจะได้รับการเลือกตั้งมาเหมือนครั้งก่อนหรือไม่แล้วภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ยังจะเหนียวแน่นผูกกันอยู่กับรัฐบาลหรือไม่เรื่องนี้แหละมีความสำคัญยิ่งดังนั้นนายกรัฐมนตรีอาจจะต้องเข้าสู่โหมดการเมืองอย่างจริงจังในการที่จะพูดคุยกับบรรดาหัวหน้าพรรคและสมาชิกพรรครวมถึงคณะรัฐมนตรีที่มาจากแต่ละพรรคนั้นเนี่ยครับเพื่อทำงานด้วยกันอย่างราบรื่นอย่าเอาแค่สามปอแต่ว่ายังมีอีกหลายคนนะครับที่ร่วมกันฝ่าฟันมรสุมคลื่นนาวานะครับในการพารัฐบาลมาจนถึงจุดนี้ดังนั้นนายกรัฐมนตรีก็ควรที่จะต้องให้ความสำคัญกับคนเหล่านั้นด้วยเช่นเดียวกันถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยครับการเลือกตั้งครั้งหน้า การเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ในเวลานี้อาจจะแตกกระเซ็นกระสายเนี่ยครับออกไปอยู่เป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านกันบ้างไปตั้งรัฐบาลอื่นกันบ้างมันก็ไม่แน่หรอกนะครับนี่คือวิถีชีวิตทางการเมืองดังนั้นนายกรัฐมนตรีเมื่อได้ฟังคุณเปลวสีเงินชี้แนะไว้แล้วก็รีบทำเถิดจะเกิดเป็นผลดีกับตัวท่านและก็รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์นั่นแหละครับ